สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟ GambitZ นะครับเป็นแนวปืนรัวเนาะนี่โปรโมชั่นเลย ก็มีตั้งแต่เซต50นะครับแล้วก็90 110แล้วก็เป็นสูงสุดเป็น300เนาะ ตัวละครก็มีตัว50ตัว110แล้วก็ตัว300นะครับเป็นตัวไอโรนเนี่ยไอโรนเลย ตามมาก็ได้โปร110ไปเลยนะครับ ไปชมคลิปกันนะ เรามาเล่น300กันเลย ทำไมกูโดดสูงเนี่ย ขออนุญาตจูขออนุญาตจู ไอ้นี่มันยิงหลังได้ เป็นชั้น2เนี่ยครับ ไป เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับคนก็น้อยๆหน่อยนะ ไปไอ้นี่ปากดีมากเลยเนี่ย ไปปิดไมค์มันไปนะ กระโดดสูงไม่ชอบเลยเดี๋ยวเอากระเป๋าออกเดี๋ยว แตก300 300แตกปากดีมากเจอลุมไป <laughs> วันนี้ปากดีมากครับ ก็เดี๋ยวไปให้ค่าเลยนะ ขอขึ้นตึกนะครับ ตายไปแล้วนะไอตัวปากมา ผมจะไม่ดักนะครับจะปล่อยให้เขาขึ้นมา ไปไหนแล้ว วางเป้าไม่ถูกเลยกระโดดสูงจัด มันเป็นที่กระเป๋านะครับ กระโดด ไอ้ขยะแตกนะครับ
เด็กๆไปน้อง
ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนที่มันปากดีนะ ผมแค่วอร์มไม่ก็ปากดี อย่าไปให้ค่านะครับ ต่อกันเลย อยู่ไหนกันวะ โอ้ ไป โอ้ยไอ้ขยะเดินไปเดินมา ตอนนี้ไม่มีพวกนะ ไม่ตายวะ โอ้ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย ตาย
บ้า
ขยะบ้านเมืองนี่
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตายไป คุณไปไหนวะ ขยะบ้านเมืองก็ตายไป ไปต่อกัน ตาย
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
300ตาย ไป300เขาน่าจะหมดกันแล้วครับ เหลือแต่150อ้าว อู้เกือบขิด เกือบขิด โอ้ โอ้ โอ้ไม่ตาย โอ้ไม่ตายเฮ้ยคนเริ่มมาแล้ว มา ตายต้องขี้ ไม่ตาย โคตรถึก แต่ถ้ายิงหัวผมยิงตัวนะครับมันเลยถึก ถ้ายิงหัวน่าจะไม่ถึก เออทำอะไรอะ ไหนวะขนาดผมใส่300เนี่ย เล่นยิงแป๊บเดียวอาจจะตายแล้ว คิดแน่คิดแน่ แต่ยิงตัวไม่ค่อยเข้านะครับ ต้องยิงหัว โอ้ย เซิร์ฟเนี้ยถ้าเราบวกแบบโล่งๆไม่ไหวนะ แต่ยิงตัวไม่ค่อยเข้านะครับ ต้องยิงหัวอย่างเดียว ซึ่งไม่ใช่แนวกูเลย นี่กูยิงหลังเขาอย่างเดียวอะ กูไม่ยุ่งอะ ไม่ใครยิงกูต่อเลยวะ สองรอบแล้วไอ้เหี้ยรอดสองรอบแล้วไม่มีใครยิงต่อ คือมันส่งกงไงวะ ตายแน่พวกมึงอะต้องตายกันสักตัว เฮ้ยกูแตกยัง ครับ ครับ ไม่ตายแต่เขาเดิน ตาย110ไหนวะ ไปทุกเม็ด
ทางของพี่
นี่แต่ตัวเนี่ยอะไรอะลูกซองอะไรอะ ผมลืมบอกนะครับกดตัว P ได้นะเอาแบบพวกฟาร์มอะ เนี่ยกดตัว P นี่นะครับ แล้วเราอ้อมหลังเขาด้วย โอ้ยปวดหัวว่ะตรงเนี้ย ขอไปตรงอื่นสักครู่ ขอไปตรงอื่นสักครู่นะ โอ้แม็กหมดเจริญพร ไปเอาแม็กก่อนครับ เฮ้ยเราจะเล่นตาสุดท้ายแล้วนะ ไปนี่ก็เป็นตาสุดท้ายกัน
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
อ้าว สองเหี้ย เดี๋ยวละชั้นสอง เฮ้ยเหี้ยมันหันส่วนกู โอ้ มาดิ แล้วกูวัดสุด
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เพราะว่าเซตกูถึกกว่า วัดสุดเพราะว่าเซตถึกกว่า มาดิ ใครจะแบบบังอาจมา ลิขิตชะตาได้ ไม่มีหรอก มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย300 300เจอกูสวน รอแม่งเลยแล้วกัน เร็วขึ้นมาเร็ว ไปไป ต้องค่อยๆเล่นนะครับ แบบชาญฉลาด ไม่ใช่นั่นก็ปัดโซนไม่ออกเลย ออกมาดู ออกมาวัดกัน ไม่ใช่วัดหน้าโซน นั่นแหละมึงวัดกันเลยวัดกัน เออไม่ต้องมองกูหรอกกูอยู่ตรงนี้ นั่นก็สิ โอ้ สวย นั่นแหละมึงเปลี่ยนปืนมากูลองอยู่ นั่นแหละแล้วกูจะได้ ก็เฮียละ นั่นแหละมึงตั้งหลักได้ยังกูลองอยู่ มึงตั้งหลักได้ยังเออกูลองอยู่ โอ้มึงตั้งหลักดิเออ อ่ะ โอ้เมื่อไหร่มึงจะตั้งหลักล่ะเฮ้ยมึงก็วัดสักที โอ้ โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่นแหละมันก็ไปวัดกันเลยสองคนนั่นน่ะ นั่นไงแตก โอ้ วันนี้นะครับก็ฝากกดตามฝากกดไลค์ด้วยนะว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนาะ โอเควันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะบ๊ายบาย